สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Cooler Master การันตี ยี่สิบ ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์ Computer สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว OverclockZone ที วี วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับบรรยากาศงาน Mobile World Congress สองพันสิบสาม นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปชมบูธของแบรนด์ที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากค่ะ เริ่มกันที่ Samsung กันเลย ซึ่งในปีนี้ Samsung ได้เปิดตัว Galaxy Note แปดจุดศูนย์ ที่เป็นข่าวลือมาสักพักใหญ่ ซึ่งสเปคนั้นก็ยังคงเหมือนกับ Galaxy Note รุ่นก่อนๆนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี Galaxy Camera กล้องที่สามารถเชื่อมต่อกับ สามจี และ สี่จี ได้อย่างง่ายดาย ทำให้การแชร์รูปง่ายกว่าเดิมขึ้นอีกหลายเท่า สำหรับสเปคนั้นจะเป็น ซี พี ยู Quad Core ซูมแบบ Optical ได้ถึง ยี่สิบเอ็ด เท่าเลยทีเดียว ที่สำคัญในงานนี้ยังมีการเปิดตัว Samsung Knox เพื่อบุกตลาดกลุ่มลูกค้าธุรกิจ ให้ได้รับความบันเทิงควบคู่ไปกับการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล ซึ่งไทยเองก็เป็นกลุ่มเป้าหมายหนึ่งในตลาดนี้ของ Samsung ค่ะ มาต่อกันที่บูธของ แอล จี ค่ะ หลังจากเปิดตัว Optimus G เมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว แอล จี ก็ได้ทำการเปิดตัว Optimus G Pro ซึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกของโลก ที่ใช้ชิป Snapdragon หกร้อย ขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว และรองรับ สี่จี แอล ที อี ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนในรุ่นราคาระดับกลาง โดยยังคงใช้ชื่อว่า Optimus L Series แอล จี ยังได้ประกาศในงานนี้อีกด้วยว่า ขายโทรศัพท์ที่รองรับ สี่จี แอล ที อี ไปแล้วกว่า สิบ ล้านเครื่องเลยทีเดียว หลังจากเงียบหายไปหลายปี ในที่สุดยักษ์ใหญ่อย่างโนเกียก็กลับมาจัดแสดงสินค้าในงาน Mobile World Congress เสียทีค่ะ โดยแม้ว่าจะไม่มีมือถือใหม่มาเปิดตัว แต่ดาวเด่นประจำงานก็คงไม่พ้นตระกูลอาชากับลูเมียนั่นเอง โดยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อาชายังคงเป็นโทรศัพท์ที่ขายดี เนื่องด้วยราคาถูกและแบรนด์ของโนเกียก็ยังคงเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถืออยู่นั่นเองค่ะสำหรับ Sony นั้นมาพร้อมกับของที่เพิ่งเปิดตัวในงาน ซี อี เอส สองพันสิบสาม อย่าง Sony Xperia Z และ Sony Xperia Tablet Z นั่นเอง โดยจุดเด่นของสองรุ่นนี้ก็คือการที่กันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ส่วนหน้าจอก็ใช้การประมวลผลของ Bravia Engine ทางฝั่ง เอช ที ซี เองแม้จะใจร้อนไปหน่อยด้วยการเปิดตัว เอช ที ซี One ในงานของตัวเองเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ในงาน Mobile World Congress นี้ก็ขนสารพัดเครื่อง เอช ที ซี One มาจัดแสดงด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับจุดเด่นของ เอช ที ซี One ก็คือการที่มีไมค์สองตัวสำหรับการอัดเสียงและวิดีโอ รวมถึงมีหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วแบบ Full เอช ดี รวมไปถึงลำโพงคู่หน้าทำให้การดูหนังบนเครื่องเป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะ นอกจากนี้ยังมีชิปประมวลผลเสียงของ Beats Audio ติดมาในตัวด้วยนะคะ สำหรับงาน Mobile World Congress ในปีนี้ก็จบลงไปแล้ว แต่ยังมีงานอื่นที่กำลังจะจัดขึ้นนะคะ ยังไงเพื่อนๆชาว OverclockZone ที วี ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ